Heart.
รูปหัวใจ
Star.
รูปดาว
Triangle.
สามเหลี่ยม
ดุกดิกดุกดิก ดุกดิกดุกดิกตัวเล็กๆจะมดแดง เจ้ามดแดงก็แข้งก็ขาตุ้งแฉงตุ้งแฉง ประเดี๋ยวก็วิ่งเข้าเสื้อผ้าอะตุ้งแฉงตุ้งแฉง เป็นวงกลมวงหนึ่งที่มันไม่เต็มวง เป็นวงกลมวงหนึ่งที่มันเดินเดิน โอ้ยเป็นหัวใจแบนๆเลยอะน่ารักอะ
Circle.
วงกลม
ดุกดุกดิกดิกตัวเล็กๆจะมดแดง เธอ หัวใจกระดาษ แค่มองก็ขาด แค่ลมบางเบาก็ปลิว เดินทางล่องลอยตามสายลมรัก หัวใจกระดาษ
Semicircle.
ครึ่งวงกลม
ฉันหยิบแฮมเป็นแผ่นที่หก แฮมแฮมแฮม ดุกดุกดิกดิก ดุกดุกดิกดิกตัวเล็กๆจะมดแดง จะ มดแดง เกาะแข้งเกาะขาอะตุ้งแฉงตุ้งแฉง ดุกดุกดิกดิก ตัวเล็กจีจะมดแดง เจ้ามดแดง ฝูงนกพิราบขาวดำเทาน่ารักจริงนะ น้อยนี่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 น้อย ฝูงนกพิราบขาวดำเทาน่ารักจริงนะ
Crescent.
รูปพระจันทร์เสี้ยว
หัวใจนี้อยากรู้อยากรู้ รักเอ่ยรักเอ่ยรักอยู่ไหน ฉันคนนี้อยากรู้อยากรู้ รักเอ่ยอยู่หนใด รักเอ่ยอยู่หนใด ใหญ่สุดสุด ใหญ่สุดสุด Big heart Big heart
Rectangle.
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
โอ้โอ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  ตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับ หัวใจ ร้องไห้อยู่เลย ตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
Square.
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
Wow! This is square. หัวใจนี้อยากรู้อยากรู้ รักเอ่ยรักเอ่ยรักอยู่ไหน ฉันคนนี้อยากรู้อยากรู้ รักเอ่ยอยู่หนใด เบาเบาก็ขาด แค่ลมบางเบาก็ปลิว เว้นไปลงลอยตามสายลมรัก มีเพลงอะไรกับหัวใจอีกไหม ว้าว ว้าว ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นด้วย
Oval.
รูปไข่ วงรี
Wow! <laughs> Orange! Orange! I like to eat orange. Do you like to eat orange? Wow! So colorful! I like it.
Pentagon.
ห้าเหลี่ยม
Wow! The last one. Green. Green heart. Wow. อุ้ย Wow. ค่าย Wow!
Kite.
สี่เหลี่ยมรูปว่าว
Shapes.
รูปทรงต่างๆ
Star.
รูปดาว
Triangle.
สามเหลี่ยม
Square.
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
Circle.
วงกลม
Semicircle.
ครึ่งวงกลม
Crescent.
รูปพระจันทร์เสี้ยว
Rectangle.
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
Oval.
รูปไข่ วงรี
Pentagon.
ห้าเหลี่ยม
Kite.
สี่เหลี่ยมรูปว่าว